นะครับก็ให้แต่ละขบวนนะครับใช้ดนตรีของตัวเองครับผม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ในระหว่างนี้นะครับในระหว่างรอเครื่องเสียงหยุดนะครับก็ขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการนะครับดังนี้นะครับ ท่านแรกนะครับดรสุวิทย์วิชัดครับผม ครับผม ท่านอาจารย์ทรงวุฒิพรคุณาครับ ท่านอาจารย์สุดารัตน์อาตยพันธ์ครับผมท่านดรสิริชัยสิริไปครับผมท่านรองศาสตราจารย์ดรปิยพันธ์แสนทวีสุขครับและดรวุฒิกรเดชกวินเลิศนะครับ ทั้งหกท่านนะครับเป็นคณะกรรมการตัดสินนะครับ ขบวนฟ้อนรำและก็ ขบวนประกอบนะครับผมในส่วนของขบวนประกอบนั้นประกอบไปด้วยนะครับท่านดรสิริชัยสิริไปท่านรองศาสตราจารย์ดรปิยพันธ์แสนทวีสุขนะครับท่านดรวิทิกรเดชกวินเลิศนะครับทุกท่านเป็นคณะกรรมการจากส่วนกลางนะครับผม ครับไม่มีไม่มีลำเอียงเข้าข้างใครแน่นอนนะครับทุกท่านมีประสบการณ์และก็มีความรู้นะครับมีความชำนาญนะครับที่ได้ มาตัดสินนะครับ ประจำปีนี้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลแวงน่างของเราทุกคนนะครับวางใจได้ครับตอนนี้รถแห่นะครับหยุดแล้วนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วนะครับอ่ะขอเชิญคณะรำนะครับเริ่มเลย
แล้วเป็นหยังก็ถอดชุด ไปเกียงว่ายันหัวตึง ที่แรกสิไปเกียงว่ายันหัวตึงเลยได้แก้วออก ก็เลยได้แก้วออกยันหัวตึง ไอ้หันใจบ่ออกจากคุณไฟอยู่เนี่ย
ครับผม